ปัญหา วางแผนรอบคอบคิดรอบคาส่งกิตดา กล่าวขาน กูอยากเป็นใหญ่ ในทุกทุกที่ตัดขาดน้องพี่ผูกพัน
กฤษดา เจ้ากำลังถูกปั่นหัวเจ้ากำลังหลงทาง
จะปั่นหรือไม่ปั่น แต่สิ่งเดียววันนี้มึงต้องตายเพราะฉะนั้นทุกคนฆ่ามัน
กฤษดา
ฆ่ามันให้ได้ จับมัน
พยายามตีฝ่าวงล้อมแหกออกไปจนได้ ใส่เลือดทรราชต่อไปครับ
ตัดหัวมันมาให้กูให้ได้
เอา เอ๊ ตามฆ่าอีกพระดอนแล้ว ฆ่ามัน
อย่าเลยท่านจะครู
ตามไปจับมัน
จับมันให้ได้ เร็ว
หอบร่างอันเลือดโทรมกาย หน้าผาใหญ่สูงชันขวางหน้า พระองค์จะทำอย่างไรครับ
ต้องหนีปัญหา หนีเบื้อง หน้าเป็นเหวเพราะถูกน้องเลวไล่ ลา
ตามจับมาแล้วจับไปให้ได้แล้ว
ฆ่ามัน
ต้องลาเมียรัก นันทยา ลาพระบิดา ของฉัน ยอมตายด้วยมือของตัวดีกว่าถูก
ฆ่ามัน
น้องชั่ว มันฝัน นันทยาเสด็จพ่อลูกลาก่อน
จับมาแล้ว
ช้าก่อนฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ ไม่ต้องตามไปพระเจ้าค่ะ เราย้อนรอยกลับเมืองของเราไปทำแผนการที่สองของเรากันจะดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ก็ได้ท่านราชครู แต่คนเป็นต้องเห็นได้ คนตายต้องเห็นศพเพราะฉะนั้นสั่งทหารปานหาศพมันมาให้กูให้ได้
ในพระบรมมหาราชวังผู้เป็นบิดารอการกลับมาของราชบุตร มาแล้วครับกฤษดาวางแผนการเข้าไว้
เสด็จพ่อ
เอากฤษดา หมายความว่ายังไง เอาน้ำหูมาหาน้ำตามาให้พระบิดา
ขอเดชะอาญาโปรดไม่พ้นเกล้า ตอนนี้เสด็จพี่พาลดอนพลัดตกหน้าผาเสียชีวิตแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ฮะพระดอน
ส่งโศกเศร้าโทมนัส เสียใจอาลัยถึงองค์ผู้เป็นพระราชบุตร
ไม่จริง พระบิดาไม่จริงใช่ไหมเพคะ
แสนลันทด สลดพระทัย อะไร กัน พาลดอน สิ้นอาสัน พลันจากไป
เด็จพี่มาละดอน
นันทยา
นันทยา เศร้าโศกในสวงใน
เด็จพี่
เป็นความจริงเลยกฤษดา
เป็นบาปจริงพระพุทธเจ้าค่ะ
เสด็จพี่มาจากไกล ใจแทบขาด พระบิดา ไม่จริงใช่ไหมเพคะ
โอ้
นันทยา เจ้าเสียใจ ก็เหมือนบิดาเสียใจไปกับเจ้า เพราะการสูญเสีย ครั้งนี้เป็นครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต
ขอเดชะพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
กระทันหันเสียเหลือเกิน
พระองค์ท่านอย่าโศกเศร้าไปเลย งานอภิเษกสมรส จะไม่มีวันยกเลิกนะพระเจ้าค่ะ ก็กระหม่อมเห็นว่า ในเมื่อไม่มีองค์พาราดอนแล้ว ก็ยังมีพระองค์ท่านกฤษดานะพระเจ้าค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันช่างรวดเร็วเหลือเกิน กลับตัวกลับใจแทบไม่ทัน แต่ถึงยังไงก็ตามที การอภิเษกสมรสมันก็จะต้องเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าในขณะนี้ราชรถพาราดอน ได้สิ้นชีวิตไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในแผ่นดิน ก็จะต้องดำเนินต่อ ฉะนั้นแล้ว การอภิเษกสมรส ก็จะต้องเกิดขึ้นภายในเจ็ดวัน ฉะนั้นแล้วทหาร ฟังคำสั่งของเรา ไปปลูกโรงราชพิธี อีกเจ็ดวัน เราจะจัดการอภิเษกสมรส ระหว่าง นันทยา กับราชรถ กฤษดา
เสมือนมัดมือชกนันทยา
เป็นยังไงองค์กฤษดา แผนการของราชครู ดีไหมล่ะ
ท่านราชครู ข้าขอขอบน้ำใจท่านมาก อีกไม่ขีเพลา ทุกสิ่งอย่าง ก็จะเป็นของฉันกฤษดา บอกไว้ก่อนนะ หากใครมาขัดฉันแล้วก็ ตาย
ไม่มีใครสามารถขัดขวางแผนการ ของกฤษดาได้ น้องเอ็มเรืองฤทธิ์ผู้เป็นพระชายาเห็นทุกอย่างครับ
เจ้าพี่กฤษดา
ซีโรชินีบทบาทการแสดงโดยน้องเอ็มเรืองฤทธิ์
ได้ข่าวผู้ทรร้อนพระไทยเจ็บปวดหัวใจเสียจริง ทิ้งเก่าให้อายมีไม่แอบอิงว่ารู้ความจริงร้อนจีเสียทองทั่วหัวเรื่องผัวไม่ให้กฤษดาเราได้คนเดียวถ้าหากใครกล้าเข้ามาเกี่ยวจะตามไปเหนียวที่นี่ จะบุกถึงห้องเราต้องไปหา